เคล็ดลับผิวสวยมีคนถามมาเยอะมากเลยจริงๆว่าเคยบอกไปแล้วนะไอตัวเนี้ยที่ออยกินอยู่ซึ่งออยแบบ ว่ามันดีมากไหนๆก็ไหนๆแล้ววันนี้เดี๋ยวเราแบบ พาไปดูเลยดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวจะมากินให้ดูด้วยว่ามันกินยังไงและกินง่ายยังไงแล้วประโยชน์ของมันมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าเคล็ดลับผิวสวยที่เราบอกกันเนี่ยว่ากินมาตั้งนานแล้วมันคืออะไรนะคะ จะบอกว่ามันคือแบบ คือมันเป็นน้ำผลไม้สกัดเข้มข้นเคยพูดไปแล้วนะคิดว่านะคะไอ้น้ำผลไม้สกัดเข้มข้นตัวเนี้ยคือมันแบบแค่เรากินแค่วันละเช้า1ช็อตแล้ว ก็เย็น1ช็อตนะคะ ถ้าเกิดว่าจะเร่งเอาแบบว่าสูตรแบบว่าผ่องๆเลยเนี่ยก็คือเช้า2ช็อตเย็น2ช็อตนะคะมันรสชาติอร่อยมากช่วยในเรื่องของการบำรุงสายตาในเรื่องของการขับถ่ายเป็นลักษณะของเบอร์รี่นะคะมีผลแก๊กที่ช่วยในเรื่องของผิวพรรณนะคะสายตาแล้วก็หลายๆอย่างเรารู้สึกว่ากินตัวนี้มันทำให้แบบผิวมันสดใสอ่ะเหมือนมันเป็นตัวที่เป็นวิตามินรวมนะคะวันนี้ยังไม่ได้กินเลยปกติจะกินตอนเช้านะคะแล้วก็ตอนก่อนนอนนะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะขออนุญาตเปิดขวดหน่อย โอเคนะคะวิธีการกินก็ ง่ายๆนะคะ1ช็อต อันนี้เป็นแก้วช็อตยาวเห็นไหมอะ โอเคจริงๆเขามีแก้วช็อตให้นะคะแต่เราใช้ไม่ได้อุ้ย <laughs> นะคะเราไม่บอกนะคะว่าเป็นของอะไรอยากรู้ก็ติดต่อ หลังไมค์นะคะโอเคอันนี้เนี่ยค่ะเป็นช็อตแบบนี้อร่อยมากรสชาติดีถ้าเกิดแช่ตู้เย็นนะเด็กๆก็กินได้นะคะตั้งแต่อายุ9ขวบถ้าเกิดว่าใครเป็นคุณแม่ที่ลูกๆแบบ ไม่ชอบทานผักไม่ทานผลไม้อะไรอย่างเงี้ยให้กินตัวนี้แทนนะคะเพราะมันจะช่วยเสริมวิตามินให้เด็กๆทานได้แล้วเชื่อเหอะว่าถ้าเขากินแล้วเขาจะต้องร้องกินแน่นอนเพราะมันอร่อยมาก โอเคหมดแล้วนะคะอร่อยจริงๆอ่ะ เวลากินนี่ต้องแบบ ต้องห้ามใจว่าอย่ากินเพิ่มอย่ากินเพิ่มพอแล้วแค่นี้พอแล้วนะคะก็คือตัวนี้นี่แหละที่เรารู้สึกว่าเนี่ยเป็นตัวที่กินแล้วแบบมันช่วยเรื่องผิวมากๆนะคะแล้วก็รับประทานง่ายนะคะแต่สำหรับคนที่เดินทางบ่อยๆอาจจะลำบากนิดนึงเพราะว่าจะพกพาไม่ได้แต่ว่าเนี่ยก็ติดตู้เย็นไว้ที่บ้านตื่นเช้ามากิน1ช็อตกลางคืนกิน1ช็อตและที่สำคัญ ใครที่ชอบปาร์ตี้นะคะเป็นแบบว่า สาวสังคมนะคะอยากจะแบบว่าชอบปาร์ตี้เวลาแฮงก์ซัดไปเลย2ช็อต แล้วหลับตื่นมามันจะสดชื่นนะคะรวมไปถึงตอนเช้าเนี้ยตื่นมาแล้วยังแฮงก์อยู่ซัดอีก2ช็อตนะคะช่วงแบบประมาณบ่ายๆเย็นๆจะเริ่ม fresh แล้วมันจะดีขึ้นนะคะ